มาเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ที่ภูทับเบิกในหน้าฝนกับมอไซค์พ่วงลากคันนี้ครับไปดูว่าจะรอดไหมกับหน้าฝนเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างและเส้นทางมันจะสวยงามขนาดไหน และนี่จะถือว่าเป็นการทดสอบเต็นท์ของผมไปในตัวเลยครับกับ Two Second Easy Fresh Back ตัวนี้
พังไหมเนี่ยเต็นท์กูพังไหม
งั้นเราไปรับชมบรรยากาศดีๆของที่นี่กันครับ ขอเวลาพูดสัก 15 วินะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องเที่ยวด้วยมอไซค์กางเต็นท์นอนโฮมสเตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ผมจะบอกรายละเอียดทุกอย่างค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงครับ เพื่อเป็นแนวทางเอาไว้เพื่อนๆตามรอยได้ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางค่าใช้จ่ายหรือรายละเอียดที่เพื่อนๆควรจะรู้ ในคลิปถ้ามีการพูดที่กวนทีนไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ตี 5แล้วครับ วันนี้เป็นวันจันทร์เราต้องรีบออกแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถจะติด อันนี้คือสัมภาระทั้งหมดที่เราจะเอาไปในวันนี้ เยอะมากเลยนะ แต่วันนี้เราเอาพ่วงลากไปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ถือว่าไปได้ง่ายๆ กะจะได้ขับรถชิลๆตอนกลางคืนแบบเย็นๆหน่อยให้มันหลุดจากกรุงเทพเร็วๆ งั้นก็ต้องรอหลัง9 โมงแหละให้รถมันหยุดแบบรถมันไม่ติดแล้วก็ฝนมันหยุดด้วย กลับนอนต่อ
ได้เวลาออกเดินทางแล้วครับ ตื่น 10 โมงกว่าจะออก 11 โมงพอดีนี่คือสภาพที่เราแพ็คของเสร็จแล้ว ดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะครับ แล้วก็เรียบร้อยออกเดินทางกันดีกว่า
นี่ก็เป็นท่าขึ้นรถที่ผมคิดว่าไม่เท่เลย แต่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าผมขนของเยอะ และแน่นอนครับว่าเราจะต้องเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวไปถึงนครสวรรค์แล้วค่อยเติมน้ำมันอีกทีที่นู่นเลยดีกว่า ออกเดินทางพร้อมกับรถที่ค่อนข้างติดพิชิตใจเธอ อะไรวะ กับ 500x พ่วงลากคันโปรดที่โคตรจะเท่มั้ง และนี่ก็คือความเร็ว เร็วในการเดินทางของผมครับ ก็จะใช้ระยะ ใช้ไม่ใช่ระยะดิวะ ใช้ความเร็วในการเดินทางประมาณ 110 ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี่เพลินๆแล้วก็เดินทางมาถึงถนนเอเชียไฮเวย์หมายเลข 2 หรือว่า AH2 ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเพื่อนๆถามว่ารถสายไหมถ้าความเร็วประมาณนี้ ผมไม่บอกครับ เดี๋ยวผมสรุปบอกเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะ พวกคุณรู้อะไรไหมว่าจุดที่น่ากลัวที่สุดของถนนเอเชียคืออะไร นี่ฮะ จุดนี้กำลังทำความเร็วมาอยู่ดีๆ เห็นกลวยตั้งเสียวสันหลังแวบ ตอนนี้เราก็ทำได้แค่ขี่ไปเบาๆ ช้าๆ ทำตัวเรียบร้อยน่ารักน่ารักครับ เข้าด่านแบบชิวๆ แต่ในใจนะฮะ โคตรวิวเลยบองตรง
พุทธังบังตา สังฆังบังตา จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
<laughs> โอ้ยอยากบอกว่าใจหายแวบ คือนะตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยครับ ขี่ประมาณสัก 120 แล้วพ่วงมันจะสั่นๆนิดๆ ก็เลยย้ายของมานิดนึงครับ เอาเต็นท์มาไว้ข้างบน มันก็ประมาณสัก 4 โล 5 โล ถ้าเผื่อมันยังไม่หยุดแกว่งอีก ก็น่าจะต้องย้ายลำโพงบลูทูธมาใส่กล่องกับ power station อีกประมาณสัก 4 โล 5 โลเนี่ยแหละครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเผื่อที่ผมเดินทางมาของหนักๆผมจะเอามัดไว้นี่หมดเลย เพราะว่าด้วยความที่หูจับตัวนี้ฮะมันเริ่มเสื่อมจอดไว้นานมันขึ้นสนิม แล้วก็บูทมันก็เริ่มสึก มันเลยทำให้แบบเนี่ยมันคอนๆได้อยู่บ้าง หลังจากที่ผมย้ายของหนักมามัดท้ายเบาะนี่ถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลย ความเร็ว 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่ส่ายเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็บิดได้สบายๆ แต่ถ้าเกิน 130 เนี่ยครับมันก็จะมีส่ายอยู่บ้างเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปรีวิวครับ ถ้าทำหูจับดีจุดยึดดีมันก็จะไม่ส่ายครับ แต่อันนี้คือมันสึกเริ่มสึกแล้วเราก็ต้องทำใหม่ แต่ก็มีอีก 2 ปัจจัยครับที่ทำให้พ่วงลากมันดิ้นๆได้บ้าง ก็มีเรื่องลมครับ ถ้าลมแรงเนี่ยก็จะดิ้นหน่อยๆ 2 คือเรื่องสภาพของถนนครับมีผลอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เกิน 120เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่วิวดีมากๆเลยนะคุณ คำถามคือ คุณรู้จักจังหวัดอุทัยธานีในไม่กี่เดือนนี้ได้ยังไง เอาเป็นว่าเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าเนอะ ติดกล้องอะไร2ตัว3ตัวให้มันลกสายตาไปหมดวายวุ่นวายว่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยแล้วนะฮะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านไอติมโฮมเมดที่อร่อยที่สุดในอุทัย อ้าวไอสัตว์ไม่อยู่ สวัสดีครับ
เอ้า เฮ้ย
ผมจะซื้อไอติมครับ มีรสอะไรแนะนำบ้างครับ
มาไงวะเนี่ย
เอาขี่มอเตอร์ไซค์มาดิเฮีย ภูทับเบิกก็ว่าจะแวะบ้านนิดนึง ครับผม
อ้าวตายแล้วติดกล้องไปแล้ว
ร้านนี้มีคอนเซปต์นะฮะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ กินน้อยๆเป็นยาระบาย กินมากๆเป็นยาถ่าย
นี่ไงล่ะครับพ่อค้าแม่งไปทางเกี้ยวกาดซะแล้ว
มีอะไรแนะนำมึง อะไรที่มึงคิดว่าอร่อยที่สุดในร้านมึง
นี่
เพิ่งตื่นแล้วก็งงๆว่าใครวะ อือหือ เหี้ยเย็น ครับมากินบ่อยไหมฮะ
อืม
<laughs> บ่อยนะฮะ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหมฮะ
จริงๆนี่วนมาหลายรอบเพิ่งเปิดใช่ไหมคะ
เฮ้ยคุณผมไม่ได้อวยร้านเพื่อนนะคืออร่อยจริงๆครับเนื้อไอติมละเอียดนุ่มอร่อยหวานกำลังดีมีให้เลือกมากกว่า60สายพันธุ์ถุยไม่ใช่พันธุ์พืชคุณไม่ต้องเชื่อคำพูดที่ผมพูดก็ได้ลองไปดูรีวิวครับว่าดีแค่ไหนและที่สำคัญต้องลองมาชิมเองครับในวันที่ผมไปเนี่ยครับคนเข้ามาตลอดไม่ขาดสายเลยโดยปกติแล้วเพื่อนผมทั้งสองคนเนี่ยครับจะไปออกบูธตามงานอีเวนต์ดังๆต่างๆและก็ในห้างด้วยแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อุทัยแล้วครับซึ่งแน่นอนว่าห้องที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เช่ามันอยู่ครับที่ผมเคยเล่าไปครับในช่วงที่ผมลำบากก็มีเพื่อนหลายคนที่ช่วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่ช่วยผมลองไปชิมดูครับชื่อร้านว่าชื่นอุทัยอยู่ใจกลางเมืองเลยครับได้แวะพักแล้วกินไอติมสดชื่นคลายร้อนไปกันต่อดีกว่าครับ แวะเติมน้ำมันรอบ2ก่อนถึงทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์340 บาท ตอนนี้ผมมาหาคนที่พิจิตรครับ ปีที่แล้วเขาหลอกเงินผมไปแสนกว่าบาท ซึ่งผมจะเสียเวลาอยู่พิจิตรไป 2 วันแบบฟรีๆ คือนัดแล้วก็ไม่มาเหมือนเดิม และแน่นอนครับว่าอีกไม่นานผมจะลงไประนองเพื่อไปตามหาตัวเขาอีกทีนึง ซึ่งถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่ ผมก็อาจจะต้องให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียช่วยตามหาด้วย ผมอดทนรอและเครียดกับเรื่องนี้มาเป็นปี ซึ่งถ้ายังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่ ผมก็อาจจะต้องรบกวนเพื่อนๆช่วยหาด้วย อีกไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ขอโทษที่ต้องพูดเรื่องนี้แทรกเข้ามาในคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเที่ยวกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.วังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ เติมน้ำมันไป 380 บาท มีคนเคยถามครับว่าถ้าเบรกกระทันหันพ่วงลากมันจะดันไหมก็นี่เลยฮะผมได้ทดสอบพอดีเลยสรุปให้ครับก็คือไม่ได้ดันอะไรมากครับปกติเลย ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 12 ครับก็จะผ่านโค้งผ่านเขาผ่านเราผ่านเธอแล้วก็ไปเจอกันที่เขาค้อจากปั๊มปตท.วังทองไปถึงเขาค้อก็ประมาณ 80 กิโลครับใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงและจากเขาค้อไม่ท้อนะจ๊ะไปถึงภูทับเบิกอีกประมาณ 50 กิโลใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเช่นกัน อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าถ้าเผื่อเราจัดของดีๆนะครับเราสามารถเทโค้งได้หมดหน้ายางเลยนะเหมือนไม่มีพ่วงลากเลยและเดี๋ยวเราจะมาทดสอบอัตราเร่งตอนขึ้นเขาให้พวกเจ้าได้ดูกันอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วครับว่าตอนนี้สเตอร์หลังผมเปลี่ยนจาก 41 มาเป็น 42 ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่ออัตราเร่งที่ดีขึ้นครับเวลาขึ้นเขาหรือว่าแบกของ ก็นี่แหละครับกว่าจะได้แต่ละวิดีโอมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก็เดี๋ยวจอดจอดหยุดหยุดถ่ายๆเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ถ้าใครจะดึงไปลง TikTok หรือเพจอะไรยังไงก็ใส่เครดิตให้ด้วยก็ดีนะครับขอบคุณมากเลยครับหรือว่าถ้าแชร์ก็จะดีมากๆเลย ทำไมพี่ปิดอ่ะ กะว่าจะมากินเนี่ยแหละพี่ไปขึ้นเหนือ
เมื่อกี้แกประชุมแกตอนประชุมแกนั่งอยู่ที่ไหน
พิจิตรพี่อยู่ในร้านกาแฟ
เอาเหรออ๋อ
ไม่เห็นมีใครเปิดกล้องสักคนผมก็เลยไม่เปิด
เขามีแต่ทีมของอีกเจ้าหนึ่งที่ปิดอ่ะไอ้ที่เปิดอ่ะของเราปิดหมดเลยทุกคน
คือเมื่อกี้ก่อนออกมาจากพิจิตรครับผมก็นั่งประชุมกันแต่ผมไม่ได้บอกพี่เลาะว่าผมจะมาครับกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์โอเคเซอร์ไพรส์กว่าฮะอาหารหมดคือถ้าใครจะมาเขาค้อผมแนะนำเลยว่าถ้าอยากกินอาหารอินเดียที่นี่อร่อยมากครับนี่ฮะกลับมาอีกแล้วอันนี้ร้านนมัสเตเขาค้อวันนี้มาช้าไปนิดนึงนี่พี่เลาะเจ้าของร้าน
อาหารหมดครับหมดเกลี้ยงเลย
จะมากินไม่ได้กินเลย เดี๋ยวแวะมาใหม่ฮะ
เดี๋ยววันไหนว่างแวะมา
ครับพี่ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับทักหมดไม่สนว่าใคร จริงๆข้างบนก็มีอาหารขายฮะแต่ผมคิดว่าผมควรจะซื้อติดไว้ก่อนดีกว่าซื้อน้ำเปล่าซื้ออาหารแห้งด้วย ก็ตรงนี้เป็นเซเว่นสุดท้ายครับก่อนที่จะขึ้นภูทับเบิกนะฮะ นะครับก็ซื้อของเสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นภูทับเบิกกันนี่ดูมันเป็นแบบหมอกๆครึ้มๆยังไงไม่รู้ตอนนี้5 โมงครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าบรรยากาศข้างบนณวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ฝนตกปล่อยๆตลอดทางเลยนะ อากาศโคตรดีเลย เย็นชิบหาย คือจริงๆ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางภูทับเบิกเนี่ยมันเป็นยังไง เส้นทางจะเป็นโค้งหักศอกตั้งแต่ตีนเขาจนถึงยอดดอยเลยนะ อากาศเย็นๆ วิวสวยๆ ขี่เพลินๆ แล้วผมก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ มันก็เลยเป็นภาพอย่างนี้ และนี่คือเพลงที่ผมฟัง
朋友，为生一起走，那些日子不再有。
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่เพลงนี้ละ โค้งไหนที่มันมีน้ำก็อย่าไปห้าวนะฮะ เดี๋ยวได้วัดกับพื้นเอา ร้อยพันเรื่องราวบนถนนของนักเดินทาง ภายใต้การเรียนรู้ที่ไม่มีวันหมดสิ้น ผมออกเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์ เพื่อบางสิ่งที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า มึงไปเลียนแบบเขาทำไมไอ้สมัย ผมก็งงไปเดี๋ยวว่าหมุดมันสุดตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเราจะต้องไปอีกนิดนึงครับ แล้วมันจะเขียนว่าป้ายสวนสวรรค์ภูทับเบิก เราอยู่ตรงโค้งตรงนี้ครับ เราจะต้องเลยมาอีกนิดนึงครับ สำหรับผมผมมองว่ามันไม่ได้ชันอะไรเบอร์นั้นครับ มันก็สามารถมาได้ครับ รถอะไรก็มาได้ รถพ่วงลากของผมยังมาได้เลย พอถึงบริเวณบ้านแถวนี้ครับ เนิน 2 มันจะชันน้อยกว่าเนิน 1 นิดนึงครับ แต่ข้อควรระวังครับ ทางมันแคบ ถ้าเผื่อมีรถสวนมาเนี่ยอาจจะลำบาก ถ้าจุดไหนที่มองไม่เห็นครับ ให้สัญญาณแตรบีบแตรไว้ครับ และแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราควรทำไม่ใช่กางเต็นท์ครับ คือการบินโดรนนี่ดู บรรยากาศดีชิบหายขาวยิ่งกว่าสาวจีนอีก ที่ผมรีบเก็บบรรยากาศเพราะว่ากลัวพรุ่งนี้เดี๋ยวฝนมันจะตกนะ และที่สำคัญผมบินโดรนได้ไม่นานครับ เพราะว่าลมมันแรงมากๆ โดรนผมจะไปหลายรอบแล้วเผื่อใครสงสัยว่าใช้โดรนอะไรของผมเป็น Mavic Air 2 นะครับ ตัวเก่าแล้ว ผมว่าโดรนผมก็แรงพอสมควรนะ แต่มันสู้ลมที่นี่ไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าลมมันมาแบบแรงแล้วก็หยุดแรงแล้วก็หยุด บรรยากาศในวันนี้ครับหมอกค่อนข้างหนาเลยครับ ผมต้องรอจังหวะเวลาตอนถ่ายนะสำหรับที่นี่ครับวิวที่เห็นจะเป็นวิวหมู่บ้านแล้วก็วิวถนนด้านล่างครับที่นี่มีเต็นท์กระโจมให้บริการครับ 1,500 พร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็น เป็นห้องก็มีครับห้องละ 2,000 ถ้าจำไม่ผิดนะพร้อมอาหารเช้าอาหารเย็นเช่นกัน อากาศมันเย็นสบายมากๆ ผมไม่ต้องถอดชุดเลย คือตอนนี้สบายเย็นกำลังดีเลย ตอนมาครับข้างล่างโคตรร้อนเลยแต่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเย็นสบายมากๆ และภูทับเบิกเนี่ยครับไม่ต้องพูดอะไรมากมันเย็นทั้งปีอยู่แล้ว และนี่คือทางที่เราขึ้นมาครับ จะเห็นได้ว่าเนินหนึ่งเนี่ยมันจะยาวกว่าเนิน 2 และชันกว่านิดนึงสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ครับแค่ละ 500 ก็สามารถกางได้ประมาณ 2 เต็นท์นะ แต่วันนี้พี่เขาใจดีเห็นเรามาคนเดียวเขาก็เลยคิดเราแค่ 250 ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ และที่เรากำลังเห็นเป็นหนอกๆแหลมๆอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้นะครับ และเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดูบรรยากาศกลางคืนของที่นี่กันครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงในตอนเช้าครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยท้องฟ้ามันจะเปิดขึ้นมานิดนึง
บรรยากาศดีมากฮะฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นวิวเขาครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นวิวหมู่บ้าน ถ้าเดินขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นได้ 360 องศาครับ เมื่อกี้ฝั่งนี้พี่เขาบอกแล้วว่าลมมันจะแรงนิดนึงฮะนี่เขาให้ยึดทุกจุดครับ เอาเชือกมัดทุกจุด ผมคิดว่าก็น่าจะต้องทำอย่างนั้นแหละ ผมกะจะมาผูกแค่ด้านล่าง 4 จุดแล้วก็ขึงนิดนึง ผมว่าไม่น่าจะอยู่
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ ยังไงก็ไม่อยู่ขนาดช่วยขนาดนี้ก็ยังจะไม่รอด
ตอนนี้ผมกำลังจะกางเต็นท์ครับ อันนี้ไม่ต้องพากก็ได้มั้ง ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละ พี่เขาบอกว่ากางฝั่งซ้ายดีกว่านะ แต่เราอะห้าว เราอยากรู้ว่าลมมันจะแรงแค่ไหนวะภูทับเบิกเนี่ย ครั้งที่แล้วมามันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้ไง นะวันนี้ครับมีคนกางฝั่งขวาอยู่ 3 เต็นท์รวมของผมด้วยนะ ก็มีเนี่ยฮะข้างๆผม แล้วก็จะมีลงไปที่เราไปคุยกับพี่เขาเมื่อกี้
ยิ่งมืดยิ่งเย็นจ้า พอดีผมจะมาซื้อน้ำแข็งแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มนิดนึง ซื้ออาหาร ซื้อเชือกไม่แน่ใจเขามีเชือกขายเปล่า ซื้ออาหารตรงไหนได้ครับ ข้างบนเหรอครับ จะซื้อน้ำแข็งมีน้ำแข็งขายไหมครับ
มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาน้ำแข็งกับเครื่องดื่มก่อน พี่พอจะมีเชือกขายไหมครับ
มีค่ะ
อันนี้ในส่วนร้านขายของชำครับ ก็มีครบเลย นี่ขึ้นมาก็จบเลยไม่ต้องลงไปไหน มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ข้างบน มีหมูกระทะใช่ไหมฮะ เครื่องดื่มน้ำแข็งครบครับ เดี๋ยวจ่ายค่ากางเต็นท์ด้วยครับพี่ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ อันนี้ผมอยู่ใกล้กับโดมหนึ่งนะ พี่เขาบอกว่าเข้าได้ อันนี้ โอ้ย เปิดไม่ได้ เมื่อกี้ห้องน้ำในโดมหนึ่งมันล็อกครับ ก็มาดูโดมสองนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับ นี่ถังแก๊สอยู่ข้างหน้า ก็มาเปิดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำธรรมดาที่ปกติคนกางเต็นท์เขาจะไปกันก็อยู่อีกไม่ไกลหรอก เดี๋ยวเดินไปดูกัน
ถ้าเป็นห้องน้ำสำหรับคนที่มากางเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดินลงบันไดมาหน่อยนึง ก็คือพอเปิดปุ๊บน้ำอุ่นมันจะติดเลย ข้างใน สะอาดนะ เอาจริงๆนะคุณ ผมโคตรลุ้นเลยว่า จะรอดไหมเนี่ยคืนนี้ มันแรงมาก ลมมันแรงมาก แต่ยึดไว้ทุกจุดแล้วล่ะ แต่ก็เนี่ยอย่างเงี้ย มาทีแบบ สั่นทั้งเต็นท์น่ะ โอ้โห ให้โคตรเยอะเลยฮะอันนี้ผมสั่งกะเพราหมูกรอบไข่เจียวมานะครับ ของที่นี่ 60 บาทให้เยอะมากคุณ คุ้มมาก แต่เต็นท์ผมตอนนี้ลมแรงมากก็ จะรอดไหมวะคืนนี้ โอ้ดูลมโอ้โห ไม่ได้นอนแล้วมั้ง
สาวของนักดาบก็เท่านั้น เก็บคำเตือนนั้นไว้กับตัวเองเถอะ คนที่เจ้าควรจะต้องเตือนหาใช่ข้าแต่เป็นพี่ชายของเจ้า พี่ชายเจ้าถูกส่งไปรบโดยหวังว่าน่าจะเป็น
และแน่นอนครับว่าเราจะต้องขอบคุณโรงแรมไอ้ไปอ้าวเข้าไทยอินเฉย นี่แหละครับที่ทำให้ผมทำได้เพราะว่าโรงแรมไอ้ไปเป็นสปอนเซอร์หลักและเพื่อนๆของผมก็ร่วมบริจาคด้วยยังไงใครไปเที่ยวไปครับอยากพักโรงแรมสงบสงบบรรยากาศดีๆอย่าลืมครับไอ้ไปโฮเทล
โอ้ยไม่ได้นอนแล้ว โอ้โห อย่างกับพายุเข้า โอ้ยโอ้ยนอนไงวะเนี่ย โอ้
ตอนนี้ 10:30ครับผมเห็นพี่ๆเขาเริ่มเก็บเต็นท์กันทั้งหมดแล้วผมก็เลยไม่ไหวแล้วฮะเก็บด้วย ทำให้สรุปคืนเล่าร้อนนี้ได้แว่
ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย10 โมงเช้า
รองเท้าแตะปลิวหาย ฝากล่องปลิวหายอีก โอ้สภาพเละมากตอนนี้ เนี่ย ว้าย
ก็ทำให้สรุปได้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยครับลมมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแรงจนแบบนอนไม่ได้อะคือผมไม่ไหวแล้วผมหลับไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับประมาณตี 2ถึงตี 3เนี่ยแล้วก็ตื่นทีนี้ไม่หลับแล้วเพราะว่าลมมันมาแบบสะดุ้งเลยอ่ะยิ่งใกล้ๆเช้าเนี่ยครับยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าใครจะมากางนะครับผมแนะนำฝั่งซ้ายอย่าห้าวแบบผมครับมาฝั่งขวาอย่างน้อยๆฝั่งซ้ายมันก็มีอะไรบังอยู่บ้างครับหรือไม่ถ้าอยากจะฟินๆก็นอนในเต็นท์โดมหรือว่าเต็นท์กระโจมที่เขามีครับหรือว่าจะเป็นห้องพักก็ดีครับแต่ถ้าใครอยากมาสู้ลมหรือทดสอบเต็นท์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับอันนี้ขอสรุปเต็นท์ก่อนนะครับสำหรับ 2 Second Easy Fresh Back ตัวนี้เวลาตอนยึดหมดทุกจุดจริงๆนะก็อยู่ได้ครับสามารถสู้ลมได้พอสมควรแต่ด้วยความที่กางบนแคร่นะครับมันมีช่องลมอยู่ด้านล่างทำให้ฝนหรือว่าละอองน้ำเนี่ยมันสาดเข้ามาด้านล่างได้บ้างมันทำให้ลอดเข้ามาแปะตรงช่วงมุ้งได้บ้างแล้วก็จะชื้นๆนิดนึงสำหรับตรงตัวมุ้งนะครับแต่ภายในก็ไม่มีอะไรปกติเลยตอนแรกกะว่าจะนอนในช่วงเช้าครับคิดว่าลมมันน่าจะสงบแต่ไม่สงบเลยทำให้เราก็ออกมาดูเต็นท์เรื่อยๆครับจนเห็นว่าพี่เขาเริ่มเก็บกันแล้วผมก็ไม่อยู่แล้วฮะพอไม่มีใครสู้ลมกับผมผมก็ไปดีกว่าคือตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยครับแดดไม่ออกเลยแล้วก็หมอกมันจะจางๆอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆครับคืออากาศเย็นอยู่ในเต็นท์ก็ยังสบายครับเก็บเต็นท์เก็บของเสร็จครับออกมานั่งโง่ๆคือดีมากมีทั้งหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางที ไม่อาจ รู้ อยากจะถามดู ว่ากูจะร้องเพลงทำไมครับเนี่ย สรุปแล้วโดยรวมผมชอบนะครับ อากาศเย็นบรรยากาศดี พี่เจ้าของลานดูแลดี น่ารักมากๆ เดี๋ยวครั้งหน้าไปใหม่แต่จะไม่ห้าวกลางฝั่งขวาแล้วคงจะกวางทุยกลางเป็นฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะนอนได้โอเคมากขึ้นครับ เพราะว่ามันจะมีฝั่งขวาบ้างลม แต่ทุกอย่างมันกำลังจะ perfect แต่ติดนิดนึงครับ นิดเดียวเลย คือวันที่ผมไปนะครับคาเฟ่ไม่เปิด ถ้าคาเฟ่เปิดผมคงได้กินกาแฟเช้าๆแบบฟินๆ สุดท้ายที่เราอยากจะบอกคือทริปนี้เราตั้งใจถ่ายตั้งใจตัดเนี่ยวันนี้วันที่ 3 แล้วยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าเราขยันพยายามใส่รายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดยังไงถ้ารับชมคลิปนี้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกให้ผมรู้หน่อยนะครับว่าผมควรจะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขทำอะไรเพิ่มเติม ก็ถ้าคลิปนี้มันยอดวิวยอดไลค์หรือว่าคอมเมนต์น้อยอะไรพวกนี้ครับผมก็คง ทำต่อแหละทำต่อให้มันถึงสิ้นปีอย่างที่ผมบอกแหละและเดี๋ยวคลิปหน้าก็คือทริปนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ป่าโปงเปียงว่าบรรยากาศนาขั้นบันไดในวันนี้เป็นยังไงบ้างมันจะสวยฟินเหมือนในรูปหรือว่าที่นักรีวิวเขารีวิวกันหรือเปล่าจริงๆตอนแรกก็กะว่าจะตัดแค่ไม่เกิน15นาทีแล้วก็ใส่นาขั้นบันไดอีกสัก15นาทีแต่ตอนนี้มันเกินแล้วครับเพราะว่าด้วยความที่ผมพยายามใส่รายละเอียดเยอะๆฮะไม่ว่าจะเป็นถนนหรืออะไรก็ตามที่ผมคิดว่ามันควรจะมีประโยชน์กับพวกคุณมันน่าจะมีประโยชน์กับพวกคุณโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปถัดไปครับคลิปหน้าผมขอตัดเป็นรีวิวไฟสปอตไลท์ติดมอไซค์ติดรถยนต์ก่อนละกันขออนุญาตทำมาหากินเพื่อหาเงินไปเที่ยวทำคลิปให้พวกคุณดูต่อไปก่อนละกันนะวิดีโอยาวเกินไปละเจอกันใหม่บาย
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time?